แซ่บ แซ่บ บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลง ตับตับพี่น้อง ได้งบประมาณมา 200 บาทนี่คือเก่าล่ะ เพิ่นอยากกินอันนี้เนาะ เพิ่นอยากกินผัดไทย ผัดไทยติ บ่แม่นผัดไทย ผัดซีอิ๊ว สิลองเฮ็ดผัดซีอิ๊วเบิ่ง ขี้เดานะ ขี้เดา ขี้เดาครับ ขี้เดา เอาขี้เดานะครับ ตอนนี้เดาเอา ทุกอย่างเกิดจากการเดาทั้งนั้นแหละครับ เฮ็ดผัดไทย เจ๊กมลวรรณเพิ่น เอาไข่คือเป็นซี่ ครับ เพิ่นเอางบมาให้ เจ๊กมลวรรณเอางบมาให้ ไข่บ่เป็นหยังแต่บ่สวยปานใด เพิ่นเอางบมาให้ครับพี่น้อง เพิ่นเอางบมาให้ทำจังซี่ล่ะ จักสิเป็นหรือบ่เป็น จักสิเป็นหยัง ว่าซั่นต่อไป ใส่ซีอิ๊วลงไปหน่อยนึง ซีอิ๊วดำครับ ผัดซีอิ๊วว่าซั่นว่า บางทีก็ว่าเป็นผัดซีอิ๊ว นี่ผัดซีอิ๊ว นี่ครับ หน้าตาผัดซีอิ๊วมันสิเป็นผัดซีอิ๊วให้บ่ <laughs> มันจะเป็นผัดซีอิ๊วให้ไหมครับ จะเป็นผัดซีอิ๊วให้บ่ครับ จะเป็นผัดซีอิ๊วให้ไหมครับ ใส่ทำหลาย จากนั้นก็มีใส่หมูยอลงไปครับ ใส่หมูยอลงไปนะครับ ใส่หมูยอนะครับ ต้องใส่หมูยอ แล้วก็ใส่ผักคะน้าครับ ผักคะน้า ผักคะน้าลงไป อีกจักหน้อยครับ ผักคะน้า ผักคะน้า ไฟบ่ได้ใจปานใดครับ ไฟบ่ได้ใจ ใส่ผักคะน้าลงไป ครับ คลิปนี้สิบ่ถ่ายทำโดนนะครับ เอาแค่ 5 นาทีนะครับ จะพิการ ผักคะน้า แต่ว่าไฟบ่ปานใดครับ ไฟบ่ปานใดเนาะ ไฟไม่เท่าไหร่เลย ไฟ จากนั้นเราก็ นี่ครับ เป็นน้ำ ตัวนี้จะเป็นน้ำนัวครับ น้ำนัวผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊วเป็นน้ำนัว ถ้าเราชอบสีเราก็ใส่สีอีกนิดนึง ใส่สีอีกหน่อย ตึ๊บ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  ใส่สีลงไปครับ จะเป็นผัดซีอิ๊วทันที เดี๋ยวเราก็ใส่น้ำนัวครับ ถึงขั้นตอนใส่น้ำนัวนะ ใส่น้ำนัวนะครับ หนึ่ง น้ำนัวหนึ่งซอ หนึ่งตะหลิว สองตะหลิว สามตะหลิว ครับ ไปสามตะหลิว สี่ตะหลิวพอดี นี่ครับ ง่ายๆ ครับ ทำผัดซีอิ๊วจะเป็นไหม ผัดซีอิ๊วนะครับ ผัดซีอิ๊ว งอก ใส่ถั่วงอกด้วย บางคนก็ชอบถั่วงอก บางคนก็ไม่ชอบถั่วงอก แต่ถ้าผัดซีอิ๊วเขาไม่ใส่ถั่วงอก แต่เราก็ใส่ มันจะได้หลากหลายการกิน นี่ครับ แต่ว่าไฟบ่แฮงครับ ไฟไม่แรงเท่าไหร่เลย ไฟบ่ได้ใจเลย ไฟหมดจะได ไฟมันไม่โอเคเท่าไหร่เนาะ ครับ ไฟไม่โอเคเท่าไหร่ จากนั้นก็เอาเส้นใส่ครับ เอาเส้นใส่แปลว่าอันจบพิธีนะครับ เอาเส้นใส่เลย โอ้ เร็วๆๆๆ ตัวนี้ด้วย ถั่ว ใส่ถั่วด้วย บางคนก็ชอบใส่ถั่ว บางคนก็ไม่ชอบใส่ถั่ว เราก็เอาตัวนี้ใส่เลยเด้อ ครับ เส้นครับ เส้นครับ เอาเส้นใส่เป็นก็เสร็จพิธี เพราะว่าเราจะมีคลิปต่ออีกนะครับ ใส่หมดเลยนะครับ ใส่หมดเลยนะ จากนั้นก็ส่งครับ ส่ง ส่ง ส่งนะครับ ส่งแล้ว ครับ ส่งแล้วผัดซีอิ๊วนะครับ ถ้าชอบสีก็ใส่สีเยอะๆ นะ ไม่ขึ้นสีเท่าไหร่ อันนี้ผัดซีอิ๊วพอ นี่ โอเคครับ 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 เป็นอันเสร็จนะครับ นี่นะครับ เสร็จเลยนะครับ ตอนนี้นะ เสร็จแล้วนะครับ โอเคครับ โอเค เรียบร้อยครับ เรียบร้อยนะครับ สำหรับคลิปถ่ายทำการถ่ายทำ เอ้ย นี่ครับ ผัด เรียบร้อยครับ ผัดซีอิ๊ว ผัดซีอิ๊ว <laughs> กินผัดซีอิ๊วครับ บัดนี้หิมะบัดนี้แซ่บแล้ว เลยเห็นแล้วก็สิกินเด้อบัดนี้ อร่อย ผัดซีอิ๊วครับ แต่ว่าใส่ถั่วงอกหลาย แซ่บแล้ว อื้อหือ อื้อหือ กินเลยครับ แซ่บ แซ่บครับ ผัดซีอิ๊วผสมกับใส่ถั่วงอก ใส่ผักคะน้า ใส่หมากพริก อื้อหือ มา มาครับมา ช่วงนี้อยู่ประมาณ 3 โมงกว่าๆ ครับ 3 โมงกว่าข้าวเช้า ไปตลาดมาเพิ่นให้ไปซื้อ เจ๊กมลวรรณ เพิ่นให้เงินไปซื้อเส้นมาเฮ็ดผัดซีอิ๊วกินแน่ว่าซั่นว่า แซ่บอีหลี คันไปซื้อตามธรรมดา คันเปรียบเทียบแล้วก็ อันนี้แซ่บกว่าเลยครับ แซ่บกว่า อ้าว ใคร มา มา
แซ่บแซ่บ
ครับ รสชาติจัดจ้านครับ งบหน่อย แต่ว่างบ 200 เฮาเฮ็ดกินเองได้อยู่ประมาณ 60 ถ้วย คิดว่าจะได้ 60 จาน 60 ถ้วย 60 จานได้นะครับ สำหรับผัดซีอิ๊วนะครับ เอาไปใส่ล่ะ บางหนึ่ง ช่องชัยยา พาเพิ่น เพิ่นมากิน <laughs> บ่ได้บอกเรา 90 เพิ่นมาอยู่ทางหลัง <laughs> มักถั่วงอกแล้วใส่ถั่วงอกหลายครับ อื้อหือ ครับ ครับ แซ่บ แซ่บมันถอดซ้อนออกจากปากบ่ทัน แข้วอะไร แข้วเล็กกัดซ้อน แข้วก็แซ่บเพราะแข้ว จนกัดซ้อนมันถอดไปถอดก็บ่ออกหนึ่ง เออ เอาพี่น้อง อยากกินก็มา เพิ่นเอาเงินให้เลยไป เพิ่นเอาเงินให้มาเฮ็ดให้กินก็เลยเก็บกิน คันเพิ่นบ่เอาเงินให้ก็บ่ได้เฮ็ดกินดอก <laughs> ของฟรีไผสิบ่มักเนาะ ของฟรี มีอีกบ่ เอามาโลด สิให้เฮ็ดหยังให้กินน่ะ เอามาโลด เออ ข้อยเป็นผู้เฮ็ดแหม ข้อยบ่ได้ออกเงินแหม เออ ก็เฮ็ดหั่นตั๊วเนาะ ของฟรีหาใช้ได้ ยุคโควิดแหม เออ เอาแค่นี้พี่น้อง บายดี อยู่ดีมีแฮง ปลอดภัยจากโรคโควิด บายดี บายดี อยู่ดีมีแฮง ยามมื้อแลงตับตับเด้อ สาธุ